ชุดผลิตภัณฑ์ของ ageLOC Me หนึ่งชุดจะใช้ได้หนึ่งเดือน คุณสามารถเปลี่ยนชุดผลิตภัณฑ์ชุดใหม่ในเดือนต่อไปอย่างง่ายดาย การเปลี่ยนทำได้ง่ายๆ เพียงเปิดฝาด้านบนของเครื่องมือ ใช้นิ้วชี้ทั้งสองของคุณ ดึงแท่งยึดผลิตภัณฑ์เข้าหาตัว และดึงแท่งยึดทั้งชุดออกอย่างเบาๆ เมื่อนำออกมาเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถทิ้งแท่งยึดผลิตภัณฑ์ทั้งชุด ทั้งแท่งยึดและผลิตภัณฑ์ได้ ในชุดผลิตภัณฑ์จะมีอุปกรณ์ครบชุด ทั้งแท่งผลิตภัณฑ์และตัวยึดค่ะ ต่อไปนำครีมกลางวันและครีมกลางคืนออกจากเครื่อง กดปุ่มที่ยึดนี้จนแท่งผลิตภัณฑ์หลุดออก ดึงออกจากตัวเครื่องและสามารถทิ้งได้ค่ะ สามารถใช้ชุดผลิตภัณฑ์ใหม่โดยศึกษาจากวิดีโอการติดตั้ง